พิธีกรสีสันบันเทิงเคทมาริลิน เอาใจชาว sapphic จับคู่โชว์เคมีเคใจครั้งแรกกับพริกขิงสุริยเรศ ในละครสั้นตึกเตยกับบทบอสอลิสสาวเย็นชาจริงจังเรื่องงาน กับฟ้าสายสาวมั่นเจ้าเล่ห์ชอบเล่นชอบหยอก ช่วยเปิดมุมอ่อนโยนของอลิสสาวเคทรับประกันความ cute ดูแล้วใจเต้นไม่ไหว ห้ามพลาดออฟฟิศซ่อนรักทุกวันเสาร์สิบโมงครึ่งค่ะ
Girl Love เรื่องแรกของเคทตื่นเต้นนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาลองดูเคมีนี้กันค่ะแบบก็จะเห็นเราที่เป็นหัวหน้าที่มีความแบบว่ามีความเก๊กมีความตึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเข้ามาทลายกำแพงด้วยแบบว่าสายตาความน่ารักของเขาการอ้อนมันก็เขินอยู่นะกล้องมันก็ใกล้อยู่นะ แล้วที่กล้องว่าใกล้แล้วอะตัวจริงใกล้กว่าที่เห็นในกล้องอีกค่ะนะตอนแรกๆมันก็จะมีความเขินแหละซีนแรก ๆที่ถ่ายด้วยกันที่แบบมันต้องเริ่มใกล้กันขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าพอหลังๆอะไม่กลัวละมาเลย อยากให้ใกล้แค่ไหนคะอืม <laughs> ฝากละครสั้นตึกเตยของเคทกับพริกขิงหน่อยนะคะ เรื่องออฟฟิศซ่อนรักค่ะ